การครั้งหนึ่งมีหญิงม่ายที่น่าสงสารคนหนึ่งอาศัยอยู่ และเธอมีลูกชายคนหนึ่งชื่อแจ็ค และวัวเบลยีนกาวัวให้นมทุกเช้าแม่ลูกขายที่ตลาดสด และนั่นคือวิถีชีวิตแต่ครั้งหนึ่ง บี อี แอล ไอ เอ เอ็น เค เอ ไม่ให้นม และพวกเขาไม่มีอาหารแม่ตัดสินใจขายวัว และเปิดร้านด้วยเงินที่ได้มาแจ็คจับมือบังเหียนและพาวัวไปตลาดไม่นานเขาก็มาถึงเขาได้พบกับชายชราที่
O.
ยอดเยี่ยมเขาบอกว่าเขาอยากจะแลกเปลี่ยนวัวของแจ็คเป็นถั่ว และด้วยคำพูดเหล่านี้เขาหยิบถั่วแปลกกอออกมาหนึ่งกำมือจากกระเป๋าของเขาชายชรากล่าวว่า ถั่วเหล่านี้ มีมนต์ขลังพวกเขาต้องปลูกในตอนเย นอนและในตอนเช้าพวกเขาจะเติบโตขึ้นไปบนท้องฟ้าแจ็คเริ่มสนใจและเห็นด้วยมาก
Okay.
เด็กชายกลับบ้านเร็วแม่โกรธมากที่เขาให้วัวนมทั่วทั้งพื้นที่เป็นถั่วที่น่ารังเกียจ แต่แจ็คจำคำพูดของชายชราได้ และตัดสินใจว่าไม่มีอะไรทำและปลูกถั่วในสวนเขาขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาเศร้าโศกเศร้าและหลับไป ในตอนเช้าแจ็คตื่นขึ้นมาและเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ในสนามปรากฏว่าเมล็ดถั่วของเขางออกและลำต้นขนาดใหญ่ยังคองงอกขึ้นด้านบนจนงอกขึ้นสู่ท้องฟ้าแจ็คกระโดดขึ้นไปบนลำต้นและปีนขึ้นไปเหมือนบันไดเขาปีน และปีนขึ้นไปและปีนขึ้นไปจนกระทั่งในที่สุดเขาก็มาถึงท้องฟ้า เขาเห็นถนนที่ยาวและกว้าง ซึ่งนำเขาไปสู่ปราสาทขนาดใหญ่แจ็คเดินไปที่ประตูของเขาและเคาะประตูประตูเปิดออก และมีหญิงร่างสูงยืนอยู่บนธรณีประตู เด็กชายถามหาอาหารเช้าอย่างตะกุกตะกักด้วยความกลัวยักษินีปล่อยเขาเข้าไปแต่เตือนว่าอย่าสบตาสามีเพราะเขาเป็นมนุษย์กินคน เธอพาแจ็คไปที่ห้องครัว แต่ก่อนที่เขาจะมีเวลาทานอาหารเช้าครึ่งหนึ่ง จู่ๆบ้านทั้งหลังก็สั่นไหวจากการก้าวเดินของใครบางคนเด็กชายไม่ได้ตกใจ และกระโดดเข้าไปในเตาหลอมทันที และในขณะนั้นมนุษย์กินคนก็เข้ามาในห้องเขาใหญ่เท่าภูเขา มนุษย์กินคนหยิบถุงทองสองถุงออกมาจากหีบขนาดใหญ่ และนั่งลงเพื่อนับเหรียญเขานับและนับในที่สุด ก็เริ่มพยักหน้า และเริ่มกรนจากนั้นแจ็คก็ค่อยๆปีนออกจากเตาพุ่งผ่านมนุษย์กินคนคว้าถุงทองหนึ่งถุงแล้วรีบวิ่งไปที่ก้านถั่วเขาโยนกระสอบลง และเขาก็เริ่มลงไปที่ลำต้นต่ำลงเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็พบ ว่าตัวเองอยู่ที่บ้านของเขา แจ็คบอกแม่ของเขาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขา และยื่นถุงทองให้เธอพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตบนเงินที่อยู่ในกระเป๋า แต่ในที่สุดกระสอบก็ว่างเปล่าและแจ็คก็ตัดสินใจเสี่ยงโชคอีกครั้งที่ด้านบนของต้นถั่วเช้าวันหนึ่งเขาตื่น แต่เช้าและปีนต้นถั่วภรรยาของชายผู้กินยืนอยู่ที่ธรณีประตูของปราสาทหลังใหญ่เธอบอกว่า เธอจะไม่ให้เขาเข้ามาเพราะครั้งที่แล้ว สามีของเธอทำ ถุงทองหาย แต่ในทางเดียวกัน เธอก็สงสารเด็กชายผู้น่าสงสารและปล่อยให้เขาเข้าไปในปราสาททันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของยักษ์ย้ายและแจ็คก็ซ่อนตัวอยู่ในเตาเผาอีกครั้ง มนุษย์กินคนเข้าไปและบอกให้ภรรยาของเขานำแม่ไก่ ที่ออกไข่ทองคำยักษินีนำมันมาและอสูรสั่งให้ไก่วาง และเธอก็วางไข่ทองคำยักษ์ย้ายที่พอใจเริ่มพยักหน้าและกรน จากนั้นแจ็คก็ปีนออกจากเตาคว้าไก่ทองแล้วรีบวิ่งไปที่ต้นถั่ว เด็กชายกลับบ้านเขาแสดงให้แม่ของเขาเลี้ยงไก่ ที่ยอดเยี่ยม และพวกเขาเริ่มมีชีวิตอยู่ในการขายไข่ทองคำแต่ในไม่ช้าดูเหมือนว่าแจ็คจะไม่เพียงพอ และเขาตัดสินใจอีกครั้ง ที่จะลองเสี่ยงโชค ที่ด้านบนของก้านถั่วคราวนี้เด็กชายปีนเข้าไปในปราสาททางหน้าต่างเขากระโดดลงไปในหอหีบมอม้าไม้โทอาต้มทองแดง และซ่อนตัวมนุษย์กินคน และภรรยาของเขาเข้าไปในห้องยักย้ายได้กลิ่นเด็ก และพวกเขาก็รีบไปหาเขาในเตาอบ แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นพวกเขาค้นหาทุกซอก ทุกมุมแต่ก็ไม่คิดที่จะมองเข้าไปในหอหีบมอมาไม้โทอาต้มทองแดง พวกอสูรสั่งให้ภรรยาของเขานำพิณทองมาวางไว้บนโต๊ะ มนุษย์กินคนนอนกรนกับเสียงอันไพเราะของเธอ จากนั้นแจ็คก็ปีนออกจากหม้ออาย่างเงียบๆคว้าพิณทองแล้วรีบวิ่งไปที่ประตู แต่พิณกลับเล่นเสียงดังปลุกคนกินคนแจ็ควิ่งหัวทิ่มกระโดดขึ้นไปบนต้นถั่วและยักย้ายตามล่าแจ็คเดินลงไปที่บ้านและตะโกนบอกแม่ของเขาให้ถือขวาน แม่วิ่งออกไปพร้อมขวานในมือเด็กชายคว้าขวาน และเริ่มสับต้นถั่วพวกอสูรรู้สึกว่าก้านแกว่งอย่างรุนแรงและหยุดลงจากนั้นแจ็คก็ฟาดอีกครั้งด้วยขวานและตัดต้นถั่ว มันแกว่งไปมาและล้มลงและอสูรก็ล้มลงกับพื้นและพังลง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแจ็ค และแม่ของเขาก็ไม่รู้จักความยากจนอีกเลย แต่เด็กชายเสียใจมาก เพราะความโลภพวกเขาเกือบจะต้องจ่ายด้วยชีวิตของพวกเขาเขาสัญญาว่าจะไม่ขอโมยอีก และจะตั้งใจทำงาน เพื่อผลประโยชน์ของครอบครัว
ในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความสุข และความสนุกสนานราชา และราชินีอาศัยอยู่พวกเขาใฝ่ฝันเพียงสิ่งเดียว การมีลูก เมื่อพวกเขาหมดความหวังลูกสาวของพวกเขาก็ถือกำเนิดขึ้นเธอสวยหวานมากในโอกาสนี้ มีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ และมีแขกหลายคนได้รับเชิญให้เข้าวัง ซึ่งเป็นแม่มดที่ดี พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และจริงใจที่สุดแต่ราชา และราชินีทำผิดพลาดครั้งใหญ่ พวกเขาลืมที่จะเชิญแม่มดอีกคนเธอไม่ได้ออกจากหอคอยมาหลายปีแล้ว และทุกคนคิดว่าเธอเสียชีวิตไปนานแล้ว เมื่อถึงเวลามอบของขวัญให้เจ้าหญิงเหล่านางฟ้าต่างตอบแทนเทเอาอังดเด็กไม้ทวแหวนยอยักษ์ความงามจิตใจที่เมตตาสติปัญญาเสียงไพเราะความสามารถในการเต้นและเล่นเครื่องดนตรีต่างๆเมื่อถึงคราวที่แม่มดคนสุดท้ายนางฟ้าชั่วร้ายก็เข้ามาในห้องโถงโดยไม่คาดคิดซึ่งพวกเขาลืมเชิญไปงานวันหยุด ช้อนส้อมถูกนำมาให้เธอทันที แต่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับความเคารพเท่าที่ควร เธอดึงถ้วยและจานออกจากเธอเธอพึมพำคาถา แม่หวังว่าในวันเกิดครบรอบปีที่สิบหกของเธอเจ้าหญิงได้แทงมือของเธอด้วยแกนหมุนและจากนี้เธอก็เสียชีวิต ราชินีร้องไห้อย่างขมขื่นกับความปรารถนาของแม่มดผู้ชั่วร้ายและกษัตริย์สั่งให้จับแม่มดาแต่เธอก็หายไปพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เป็นลางไม่ดีโชคดีที่นางฟ้าคนสุดท้ายยังไม่มีเวลาที่จะกล่าวคำปรารถนาของเธอกับเจ้าหญิง เธอไม่สามารถคลายมนต์สะกดได้แต่สัญญาว่าหญิงสาวจะไม่ตายแต่จะหลับลึกเท่านั้นจนกว่าเธอจะถูกปลุกด้วยจูบแห่งรักพระราชาสั่งทำลายแกนหมุนทั้งหมดในอาณาจักรทันทีแล้วก็ถึงวันเกิดปีที่สิบหกของเจ้าหญิงวันที่นางฟ้าผู้ชั่วร้ายพูดถึง เจ้าหญิงเติบโตขึ้นเป็นสาวสวยและใจดีกษัตริย์สั่งให้แม่มดสามคนคอยดูแลเธอนางฟ้าปกป้องเธอเหมือนลูกตาในวันนี้ราชาและราชินีขังหญิงสาวไว้ในห้องเพื่อป้องกันเหตุการณ์เลวร้ายแต่เจ้าหญิงไม่ต้องการถูกขัง
Okay.
ทันใดนั้นประตูก็ปรากฏขึ้นที่ผนังห้องของเธอซึ่งหญิงสาวไม่เคยเห็นเธอได้ยินเสียงแปลกอกอที่ด้านนอกประตูด้วยความอยากรู้อยากเห็นและไม่รู้ว่ามีอะไรรอเธออยู่หญิงสาวจึงเข้าไปหาเธอประตูไปสู่ห้องมืดที่ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังให้เจ้าหญิงเธอกำลังหมุนตัว หญิงสาวไม่เคยเห็นแกนหมุนในชีวิตของเธอเธอเริ่มอยากรู้อยากเห็นเจ้าหญิงเดินไปที่แกนหมุนสัมผัสมันทิ่มนิ้ว และหลับสนิทและผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นนางฟ้าชั่วร้ายที่มีความสุขมากที่มนต์สะกดของเธอเป็นจริงตอนนี้ใครๆก็เรียกเจ้าหญิงนิทรา เมื่อรู้ถึงความโชคร้ายพ่อมดผู้ดีจึงตัดสินใจให้ราชาและราชินีและทั้งอาณาจักรเข้าสู่ห้วงนิทราจนกว่าหญิงสาวจะตื่นในไม่ช้าต้นไม้และพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยหนามก็เติบโตขึ้นรอบบปราสาทซึ่งไม่มีใครสามารถผ่านพุ่มไม้ดังกล่าวได้ ร้อยปีต่อมาเจ้าชายรูปหล่อจากอาณาจักรอื่นออกล่าสัตว์เมื่อเห็นหอคอยของปราสาทร้างจากระยะไกลเขาก็จำเรื่องราวเก่าๆเกี่ยวกับเจ้าหญิงนิทราซึ่งพ่อแม่ของเขาเล่าให้ฟังและเจ้าชายก็ตัดสินใจเข้าไปข้างในเขาพยายามดิ้นรนที่จะเดินผ่านต้นไม้และพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยหนามที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ในที่สุดเจ้าชายก็เข้าใกล้ประตูของปราสาทร้างเขาเดินไปรอบๆปราสาททั้งหมด และมองเข้าไปในห้องบัลลังก์ที่นั่นเจ้าชายเห็นราชา และราชินีนอนหลับจากนั้นในห้องหนึ่งเขาสังเกตเห็นเจ้าหญิงนิทรา เธอกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงที่ประดับด้วยดอกไม้ เจ้าชายเดินไปที่เตียงมองไปที่เจ้าหญิงแสนสวย และรู้สึกถึงความรักเติมเต็มหัวใจของเขาเขาไม่สามารถยับยั้งตัวเอง และจูบเจ้าหญิงนิทรา และในขณะนั้นเองเธอก็ลืมตาขึ้น และเห็นเจ้าชายรูปหล่อ ราชาและราชินีก็ตื่นขึ้นเช่นเดียวกับทั้งอาณาจักรพวกเขามีความสุขมาก และเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวงานแต่งงานที่สวยงามที่สุดที่โลกเคยเห็นก็ถูกจัดขึ้นทันที ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป